ดึงมาใช้แบบรวดเร็วบางทีหนูอาจจะ match กับการตีให้ละเอียดก่อน แต่เมื่อไหร่เนี่ยสิ่งที่เรา match แต่เราไม่สามารถทำเพราะเงื่อนไขตีให้ละเอียดแต่หนูไม่มีเวลาหนูก็ต้องฝึกตีแบบกว้างๆ แต่ต้องตีละเอียดโอ้โหมันอึดอัด ก็ต้องเชื่อเข้าใจปะคะแค่นี้เองพี่อูขนลุก <laughs> พี่อูชอบโค้ชเวลาหนูแบบหนูรู้สึกมันจริงๆแล้วหนูทำมันจริงๆอะนะคะนี้พี่อูแนะนำว่า ตื่นเช้ามาหนูอยู่ด้วยกัน ทั้งสองคนสิ่งที่ตอนนี้พี่อูคอมเมนต์ไม่ได้คือเรื่องเสียงมันอาจจะต้องทำให้เกิด dynamic มากกว่านี้ตอนที่ แม้มีอุปสรรคขวากน้ำมันอาจจะมี dynamic แล้วค่อยผ่อนอันนี้เรื่องเทคนิคแต่เวลามาใช้กับอารมณ์อย่าไปนึกเทคนิคนะพี่อูจับได้แล้วมันไม่โอเคหรือมันเหมือนท่อนท้ายมันจะแป่งๆนิดนึงมันเหมือนจะประสานนิดนึงอะแต่มันยังไม่ blend กันมันก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ sound original ที่อูได้ยินจากฟลุกแล้วก็มันเหมือนยังอย่างเงี้ยยังไม่ลงตัวกันสองคนอันนี้ต้องไปถามครูแล้วก็ พอหนูซ้อมเองหนูก็ซ้อมที่โซฟาหันหน้ามองร้องกันใกล้ๆซิประโยคนี้ลองร้องกันไกลๆซิประโยคนี้ลองไม่มองหน้ากันซิได้ยินยังไงลองทุกวิธีจนเพลงนี้มันเป็นเพลงของเราสองคนและหนูจะเจอว่า รักเธอ แน่ใจ จริงเชียวมันจะไม่ใช่แบบมันจะไม่ใช่วิธีเดียวที่เศร้า รักเธอ รักเดียวนิรันดร์ไม่อยากให้ฟุกไปเลย นึกออกปะมันจะมีความอ่อนโยนของกลิมออกมาโดยของ หูของนันโดย auto หนูวิธีอยู่ก็หนูอาจจะเป็นแม้มีอุปสรรคขวากน้ำมัน confirm อะ ปกป้องดูแลเองฉัน ต่อให้เลือกที่จะต้อง เหลือบนเรือคนเดียวเราจะกระโดดน้ำตายแทนเขาได้และเดี๋ยวเจอกันชาติหน้า ใช่ไหมคะแล้วก็มันมีหลายวิธีจำลองหนูลองจำลองซีนหนังที่หนูดูแล้วหนูรู้สึกว่าประทับใจเอาเข้ามาเป็นโมเดลของหนู จำเป็นซ้อมกันเยอะๆนะต่อให้ไม่มี pattern เพลงนี้ need connection not need connecting ของตัวของแต่ละคนเองมาก และอย่าลืมว่าแต่ละวันฟลุกเล่นไม่เหมือนเดิมนันก็เล่นไม่เหมือนเดิมทำยังไงให้มันเป็นเส้นเดียวกันให้ได้ เมื่อกี้หนู already blocking ไปแล้วนะ แต่ว่าถ้าวันนี้ ไม่ว่าพี่คนใดมาจับหนู blocking ก็ตามพอหนูโปรแกรมแล้วอะบางทีมันไปตัดความรู้สึกหนูเพลงนี้ไม่ need blocking แต่เมื่อกี้หนู blocking เรียบร้อยแล้วนันไม่ยอมถอยด้วยเห็นไหมเพราะนันไม่ได้อยากถอยซึ่งมันดีมาก แต่ถ้าหนูจำว่าหนูไม่อยากถอยอันเนี้ยพี่อู๋บอกว่าดีมากแล้วหนูเล่นอีกทีครั้งที่3แล้วหนูไม่รู้สึกมันก็ไม่ใช่ ฟลุกเหมือนกันใช่ไหมคะร้องไม่ผิดแต่เมื่อกี้ฟลุกอ่อนแอเกินไปสำหรับการที่จะปกป้องผู้หญิงคนนี้ไปถึงชาติหน้า get ปะโอเค จบ
ค่ะ
Yeah. กี่โมงอะ6 โมงแล้วเหรอ6 โมงแล้วเหรออ้าวรวมเลย รวมเลย
เตเดเดเตเดเดเตเดเดเตเดเตเด